โอเค ครับก็สวัสดียามดึกนะครับผมก็ คิดเรื่องมาแชร์ ออกพอดีก็เลยแบบ มา อัดคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันละกันเนาะก็ คลิปนี้ อยากจะพูดถึง อุปกรณ์ละกันอุปกรณ์การวิ่งนะครับแล้วก็ หลักๆทุกคนก็น่าจะโฟกัสกันที่รองเท้าวิ่งเนาะแต่ว่า วันนี้เราจะไม่พูดถึงเรื่องรองเท้าวิ่งเพราะว่ารองเท้าวิ่งก็ มันก็บูมอยู่แล้วแหละทุกคนก็ให้ความสำคัญตัวไหนฮิตตัวไหนแรงอะไรเงี้ย ก็ซื้อกันเป็นว่าเล่นนะครับ ก็วันนี้อยากจะมาพูดถึงอุปกรณ์อื่นนะครับที่สำคัญไม่แพ้ ตัวรองเท้า เนาะ พอรู้สึกว่า รองเท้ามันยังแบบ affect performance แล้วก็เอฟเฟกการวิ่งของเราเลยอะไรเงี้ยจริงๆสิ่งอื่นก็เอฟเฟกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งฝั่ง performance หรือว่าฝั่ง aesthetic เองก็ตามแต่นะครับฝั่ง performance อาจจะแบบช่วยให้เราเร็วขึ้นหรือว่าช่วยให้แบบเราเวลาวิ่งเราสบายตัวหรือว่าอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย หรือ aesthetic ก็คือเหมือนแบบเราใส่รองเท้านี้แล้วเราสวยเรามั่นใจ ก็เช่นกันเสื้อผ้าไหนสวยหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่แบบใส่แล้วมันแบบช่วย ในเรื่องของจิตใจอะไรเงี้ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็ มี1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 อย่างนะครับที่อยากจะให้ทุกคนแบบว่าถ้าแบบมีรองเท้าแล้วอะไรเงี้ยก็ แบ่งงบประมาณในการซื้อรองเท้ามาซื้ออะไรพวกนี้ด้วยก็ น่าจะดีนะครับก็เดี๋ยวเราไล่ไปกันเลยนะก็ อย่างแรกนะครับที่สำคัญไม่แพ้ตัวรองเท้านะครับผมก็คือ พวกเสื้อผ้านี่แหละก็คือพวกเสื้อ ขอโทษพวกเสื้อกางเกงนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับผม ก็ถ้าใครที่แบบว่า ออกไปวิ่งแล้วแบบยังใส่เสื้อแบบอาจจะใส่เสื้อคอตตอนหรือว่าเสื้อแบบปกติอะไรเงี้ยเสื้อยืดปกติที่แบบออกไปออกกำลังอะไรเงี้ย หรือว่าอาจจะใส่เสื้อที่มันไซส์ใหญ่เกินไปสำหรับตัวเราเองอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบเทอะทะอึดอัดก็ได้นะครับในตอนวิ่งอยู่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองได้ลองนะแบบว่า ซื้อเสื้อแบบกีฬาดีๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แบรนด์นั้นก็ มี หลายหลายแบรนด์มากที่จะแบบเลือกกันได้เนาะก็อันนี้ก็แบบขอไม่ mention แบรนด์ละกันก็คือแล้วแต่สะดวกแล้วแต่แบรนด์ไหนที่แบบเราชอบเลยนะครับก็ ก็เลือกแบรนด์นั้นได้เลยนะครับผมแล้วก็ หนึ่งที่มันจะช่วยก็คือมันจะช่วยให้เราอ่ะสบายตัวมากขึ้นตอนวิ่งเพราะว่า ผ้าอย่างเงี้ยมันก็จะใช้แบบสมมุติว่ามันจะใช้ผ้าโพลีเอสเตอร์อะไรเงี้ยที่มันแบบว่า แบบระบายอากาศได้ดีแล้วก็แบบว่า ไม่อมเหงื่อของเราอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสบายตัวมากได้ดีขึ้นแล้วก็ ระบายอากาศได้ดีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบแห้งเร็วอะไรพวกเนี้ยก็มันก็จะช่วยได้อะไรเงี้ยยิ่งแบบเสื้อที่เราจะเห็นกันสำหรับมือใหม่เนาะก็อาจจะยังไม่เคยลองก็คือแบบเสื้อที่เขาใส่กันตอนวิ่งอะไรเงี้ยเสื้อที่มันเป็นเหมือนเสื้อกล้ามนะเขาก็จะเรียกว่า singlet นะครับผมก็คือแบบว่า เสื้อมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบาระบายอากาศได้ดีแล้วก็แห้งเร็วนะครับเวลาวิ่งอะไรเงี้ยมันจะเบามากๆเหมือนไม่ได้ใส่เลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบหนึ่งเราสบายตัวตอนวิ่งแล้วก็แบบว่า เราแบบไม่มีอะไรมาถ่วงตัวเนาะมันก็อาจจะแบบเคลื่อนที่ได้รวดเร็วมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็ลองดูได้นะครับอันนี้ก็อยากให้ลองลงทุนกับเสื้อนิดนึงนะครับผมแล้วก็ส่วนตัว กางเกงวิ่งก็เช่นเดียวกันนะครับผมบางคนอาจจะยังแบบใช้กางเกงกีฬาปกติอยู่อะไรเงี้ยก็ถ้าแบบอยากจะจริงจังขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยก็เป็นกางเกงที่แบบว่าเขาออกแบบมาเพื่อการวิ่งโดยเฉพาะนะครับก็เนื้อผ้าก็จะเหมือนเสื้อนั่นแหละก็คือแบบเนื้อผ้าบางเบานะครับผมแล้วก็เขาก็จะเว้าตัว ด้านข้างของขาที่เราอาจจะเห็นแบบว่า นักวิ่งชอบใส่แบบกางเกงแบบสั้นๆอะไรเงี้ยก็เพื่อที่จะแบบว่ามันเวลาเราวิ่งอะไรเงี้ยมันกางเกงมันจะได้ไม่ติดขานะครับผมแล้วก็วิ่งได้สะดวกสบายมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ น่าจะลงทุนนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากแบบเนื้อผ้าเบาบางเบาสบายอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบพวกแบบบางตัวมันก็จะเป็นแบบมี 2 in 1 ก็จะมีซับในมาให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบซับแบบกางเกงในหรือว่าซับแบบบ็อกเซอร์อะไรเงี้ยก็ มันทำให้1เราไม่ต้องใส่2ชั้นระบายอากาศข้างในค่อนข้างดีอะไรเงี้ยก็ สะดวกนะครับแล้วก็แบบมันข้างในมันก็จะไม่อับอะไรเงี้ยมันก็จะสบาย นี่ก็เสื้อผ้าเนาะก็ลองลงทุนกันนิดนึงแล้วก็สำหรับ aesthetic เองอะไรเงี้ยก็แบบว่ามันก็จะมีแบบว่าแบบที่มันสวยๆอะไรเงี้ยหรือว่ามันจะเป็นแบบคอลเลกชันที่เขาออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับรองเท้าอะไรเงี้ยเราจะแบบ ใส่ให้มันเข้าเซ็ตเข้าชุดอะไรไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเพิ่มความมั่นใจในการแบบว่าในการวิ่งของเราแล้วก็เวลาสมมุติว่าเราใส่เสื้อดีๆไปลงงานอะไรเงี้ยรูปที่เราได้มันก็จะสวยอะไรเงี้ยมัน ก็ส่งกันเนาะมันก็ ลองลงทุนดูครับในการแบบเลือกเสื้อผ้าใส่นะครับผม แล้วก็เอาจริงๆพุ่งตรงเลยจากใจคนที่วิ่งมาอะไรเงี้ย เสื้อที่แบบเรายอมลงทุนอะ ระยะยาวมันแบบ1 quality มันดีกว่ามันแบบระยะยาวในการระยะในการใช้งานอะ เราซักหลายๆรอบอะไรเงี้ยมันยังคงแบบ คุณภาพของตัวเนื้อผ้าอยู่อะไรเงี้ยเราใส่ซ้ำได้หลายครั้งมันยังแบบยังสวยอยู่สียังไม่ตกแล้วก็แบบยังใส่สบายอยู่อะไรเงี้ยถ้าแบบสมมุติว่าเราแบบใส่เสื้อปกติหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีขาดหรือชำรุดหรือว่าแบบมันอาจจะแบบ มีกลิ่นอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับผมก็ พอคุณภาพกับราคาที่เราจ่ายไปอะไรเงี้ยมันก็ ต้องแลกกันเนาะมันก็มีสักแบบ ตัว2ตัวอะไรเงี้ยก็ได้เริ่มต้นนะครับแล้วก็แบบหลังจากที่เราเข้าวงการจริงจังอะไรเงี้ยก็ค่อยๆเก็บระหว่างทางไปเพราะว่า พวกนี้มันก็ ออกมาเรื่อยๆอยู่แหละนะครับ อ่ะอันดับที่2นะครับที่ควรจะลงทุนนะครับผมก็คือถุงเท้าวิ่งนะครับผมก็ถ้าเป็นถุงเท้าแบบทั่วไปอะไรเงี้ยถุงเท้าใส่ไปเที่ยวถุงเท้าใส่ไปอะไรเงี้ยก็1มันเหมือนเสื้อผ้าเลยก็คือมันจะอบมันจะเก็บน้ำนะครับผมพอเราวิ่งไปสักพักเนี่ยเหงื่อมันก็ออกขาใช่ไหมแล้วมันก็จะซับน้ำแล้ว ถุงเท้าเราก็จะชุ่มแล้วก็เท้าเราก็จะชุ่มไปด้วยเหงื่ออะไรเงี้ยเราสมมติว่าเราไปวิ่งแบบระยะไกลหน่อยสมมติเราวิ่ง half เราวิ่ง full อะไรเงี้ย แล้วเท้าเราเปียกๆอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ตอนวิ่งก็อาจจะเช่นแบบเท้าพองหรือว่าแบบไม่สบายเท้าตอนแบบวิ่งระยะไกลๆอะไรเงี้ยก็การหาถุงเท้าที่ดีนะครับถุงเท้าที่ระบายอากาศแล้วก็ไม่เก็บเหงื่ออะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เท้าเราสบายขึ้นนะครับผมวิ่งได้ง่ายขึ้นแล้วก็ใครจะทำความเร็วหรืออะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกสบายเท้าเราก็จะมั่นใจในการแบบ ลงเท้าก้าวเท้าไปในแต่ละก้าวอะไรเงี้ย นะครับก็แบรนด์ ถุงเท้าดีๆก็เหมือนแบรนด์เสื้อผ้าเลยนะครับหรือว่ามันจะมีแบรนด์ไทยก็ลองไปดูได้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับคนใส่เยอะมากๆก็ยังไงก็ลองไปดูนะครับมีหลากหลายสีหลากหลายสไตล์ให้เลือกนะครับบางทีเราก็เป็น aesthetic ก็ได้ก็คือเลือกสีของถุงเท้าให้มัน match กับตัวรองเท้าของเราอะไรเงี้ยก็หรือว่าจะเป็นแบบ mix and match อะไรเงี้ยสีตัดกันมันก็จะเพิ่มความสนุกในการแต่งตัวมากขึ้นว่าอย่างนี้ละกันก็ลองดูครับราคาแพงหน่อยแล้วก็ดีแล้วก็มีทั้งดีที่ราคาไม่แพงอะไรเงี้ยก็ลองดูได้นะครับแล้วก็เลือกที่มันแบบกระชับเท้านะครับผมกระชับเท้าแล้วใส่ให้มันแบบฟิตพอดีอะไรเงี้ยมันก็ จะ รู้สึกดีกับเท้าเรานะครับ อันดับที่3ก็คือพวกซับในต่างๆเช่น สำหรับผู้ชายจะเป็นกางเกงในหรือว่าจะเป็นแบบพวกแบบว่า พวก compression รัดกล้ามเนื้อต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อหรือว่าจะตัวกางเกงครับ ฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นแบบ sport bra หรือว่าจะเป็นไทท์ที่แบบใส่กันข้างใน1ชั้นนะครับก็เลือกที่มันดีๆนะครับผมแล้วก็ถ้าส่วนตัวผมถามผมก็คือ ของแท้ที่ซื้อจากช็อปพวก compression อะไรเงี้ยดีกว่าของ นอก รู้สึกว่าราคาที่มันต่างกันประมาณแบบ10เท่าอ่ะ เราใส่ไปยังไงก็ต่างนะครับผมพวก compression อะไรเงี้ยหนึ่งเนื้อผ้า เหมือนจะคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับผม มันระบายอากาศได้ค่อนข้างดีกว่าแล้วก็เวลาแบบ ใส่ซ้ำเยอะๆอะไรเงี้ยความ ยืดหดของตัวผ้าอะไรเงี้ย มันจะคงทนนานกว่าของแท้นะ เราใส่ไปหลายๆแล้วหลายๆรอบอย่างเงี้ยมันยังจะแบบยืดหดแล้วก็รัดกล้ามเนื้อของเราได้ดีอยู่นะครับผมก็ใช้ไปเป็นปีอะกว่าจะแบบว่า เนื้อผ้ามันแบบ เส้นใยมันกว่าจะแบบ หลุยๆแล้วก็แบบว่าคลายตัวอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผิดกับแบบของที่แบบเป็นของนอกที่แบบอาจจะใส่สักแบบ 5-6 ครั้งเราเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะไม่ค่อยรัดกล้ามเนื้อเราเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ถ้าเราเป็นคนที่ใส่พวก compression ไม่ว่าจะเป็น tops หรือว่าไม่ว่าจะเป็น bottom อะไรเงี้ย ลองเลือกที่มันแบบจากของช็อปของแท้ดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า longevity แล้วก็ระยะของการใช้งานอ่ะมันจะ คงทนได้นานกว่านะครับผมอันนี้ก็แนะนำนะครับส่วน sport bra ก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือเรื่องการแบบรัดหน้าอกหรือว่ารัดส่วนขาส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะทำหน้าที่ของมันได้ดีมากกว่ายังไงก็ลองดูนะครับ อันดับที่1 2 3อันดับที่4นะครับก็คือเป็นตัวของ นาฬิกานะครับก็ ถ้าใครสมมุติว่าถ้าใครก้าวเข้ามาในวงการวิ่งเรียบร้อยแล้วอ่ะ การลงทุนในนาฬิกาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับผม ก็ ที่บอกว่าการลงทุนในนาฬิกาอย่างเงี้ยก็คือไม่ใช่แบบว่าเราก็จู่ๆเราไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วเราซื้อตัวท็อปไปเลยนะก็คืออันนั้นอาจจะเป็นการเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะครับผมอันนี้ก็ต้องมากลับมาสำรวจว่าการวิ่งของเราอ่ะเราวิ่งเพื่ออะไร เรามีเป้าหมายไหมระยะที่แบบระยะทำการของเรา เป็นระยะไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเราวิ่งถนนหรือเราวิ่งเทรลอะไรเงี้ยก็เลือกให้มันถูก วัตถุประสงค์นะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่า เราจะเป็นนักวิ่งสายสุขภาพอะไรเงี้ยเราก็อาจจะซื้อแบบนาฬิกาวิ่งตัวเริ่มต้นพอถ้าสมมติว่าเราหันมาวิ่งจริงจังอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติไม่ได้วิ่งจริงจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อาจจะพวกแบบ Apple Watch Samsung Watch อะไรเงี้ยก็พอแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าสมมุติถ้าเราพูดถึงว่าเราก้าวข้ามมาเป็นนักวิ่งแล้วใช่ไหมก็อาจจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ได้ตัวเริ่มต้นก็อันนี้ก็พูดเลยเนาะก็พูดทุกแบรนด์เลยแล้วกันมันก็จะมีแบบGarmin Forerunner นะครับ165อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับผม Coros มีเพจ3นะครับผม หรือว่าจะเป็น Step Up ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็นแบบGarmin 265นะครับหรือว่าจะเป็นแบบ Coros Pace Pro นะครับหรือว่าจะเป็นแบบSuunto Race S อะไรเงี้ยก็มีนะครับหรือว่าถ้าแบบ อยากใช้ Suunto อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบตัวโมเดลเก่าอยู่อาจจะเป็นแบบ Nike Peak Pro อะไรเงี้ยซึ่งมันก็แล้วแต่ budget ของแต่ละคนนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ย มือใหม่ก็ตัวเริ่มต้นก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายจริงจังขึ้นมาหน่อยก็อาจจะต้องเป็นแบบ 265 หรือว่าจะเป็นแบบ Pace Pro นะครับ หรือว่าจะเป็นSuunto Race ที่มัน step up ขึ้นไปอะไรเงี้ยถ้าเป็นสมมติว่าเราวิ่งสายถนนตัวท็อปเลยก็เป็นพวก 965 อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสาย trail สาย trail ก็อาจจะมีแบบเรื่องแบตเตอรี่ที่ ต้องการใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะต้องขยับไปอย่างเช่น Garmin อาจจะไป Fenix 8 อะไรเงี้ยที่มันมีแบบอาจจะเป็น Satellite หรือว่าไปเล่น Instinct หรือว่าCoros มันจะมีแบบ Apex Pro หรือว่า Coros Vertix อะไรเงี้ย ก็ไปเล่นได้นะครับผม Suunto ก็ Race ก็ยังจะใช้ได้อยู่สำหรับ trail นะครับ แล้วก็แบบมี Suunto Vertical ที่มันเป็นแบบ ถึกๆทนๆเลยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ วัตถุประสงค์การใช้งานก็เลือกให้ถูกต้องนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ลงทุนครั้งเดียวสำหรับนาฬิกานะครับผม งั้นก็ลองดูนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นแบบอุปกรณ์เสริมแหละที่ รู้สึกว่า ควรค่าแก่การลงทุนนะครับ ก็จะเป็นแว่นตานะครับ แว่นตาแว่นกันแดดอะไรเงี้ยก็ ควรลงทุนหน่อยนะครับผมใครที่แบบออกไปวิ่งอะไรเงี้ยอาจจะวิ่งช่วงเช้าหรือวิ่งช่วงเย็นอะไรเงี้ยการมีแว่นตาดีๆ ติดไว้สักหนึ่งอันนะครับ ก็ ดีเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นแบบ Nok Nok Goodr หรือว่าแบบแบรนด์อะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยก็เลือกให้มันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยก็หรือว่าใครที่งบถึงอยากจะไป Oakley เลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบนะครับ มีหลากหลายแบรนด์เพราะว่า นอกจากได้ aesthetic ได้แต่งตัวดีแล้วเงี้ยมันก็ถนอมสายตาด้วยนะครับ เวลาเราเจอแดดอะไรเงี้ยมันก็ตัวเลนส์มันก็จะกรองแดดให้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ แล้วก็ควรจะลงทุนกับมันไม่แพ้กับอุปกรณ์นะครับ ก็คือพวกแบบ อาหารการกินต่างๆครับ พวก nutrition อะไรต่างๆ พวกเจลนะครับผมจริงๆก็ สมมติถ้าซ้อม long run อะไรเงี้ยก็ควรเอาไปซ้อมด้วยนะครับ เพราะหนึ่งเราจะได้คุ้นชินกับ เจลที่เราจะใช้ใน race นะครับ หรือว่า พวกเวย์โปรตีนอะไรต่างๆ ที่เราจะเอามากินเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ วิตามิน แมกนีเซียมอะไรต่างๆ ที่จะเอามาช่วยในการซ่อมแซมร่างกายก็ควรจะมีไว้บ้างนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเรา recover ได้ทัน แล้วก็ออกไปซ้อมแล้วก็ออกไปแข่งได้นะครับ ก็สำคัญไม่แพ้กัน เอาละ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเสริมหมดแล้วนะครับผมก็คือมีก็ได้แต่ว่า มีก็ดีนะครับผม ก็อันแรกก็คือจะเป็น กันแดดนะครับ กันแดดก็เป็นสิ่งที่ ควรจะมีนะครับ เวลาเราไปวิ่ง long run อะไรเงี้ย อันนี้ก็คุณผู้หญิงน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับผมก็ แต่นี้ก็อยากจะมาเตือน คุณผู้ชายทุกท่านนะครับที่เป็นนักวิ่งนะครับก็คือครีมกันแดดหรือว่าจะเป็นสเปรย์กันแดดก็ได้นะครับเวลาเราไป long run อะไรเงี้ยถ้าสมมติเรา long run เริ่มสัก6โมงแล้ว long run 2ชั่วโมงเราเสร็จประมาณ8โมงอะไรเงี้ย UV ที่เราจะโดน จากพระอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็จะมีนะครับผมก็ยังไงพกกันแดดไว้บ้างก็ดีนะครับทาบ้างไม่ทาบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยเราได้ทาอย่างน้อยเราจะได้แบบป้องกันผิวหนังของเราไม่ว่าจะเป็นแบบผิวแขนหรือว่าผิวหน้าอะไรเงี้ยก็ควรจะมีป้องกันเอาไว้ด้วยนะครับผมก็ ผมก็มีเป็นสเปรย์นะครับก็ ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับผมก็หรือว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยเราได้apply แล้วก็ใช้ทาป้องกันไว้บ้างก็ดีนะครับ อย่างต่อไปก็คือแบบไอ้พวกแบบ ครีมกันเสียดสีอะไรเงี้ยก็อย่างที่ ทุกคนน่าจะเคยเจอกันมานะครับเวลาแบบ long run หรือว่าไป race ยาวๆวิ่ง half วิ่ง full อะไรเงี้ยเสื้อผ้ามันก็จะเสียดสีกับร่างกายของเราได้อะไรเงี้ยการที่มีแบบ ครีมกันเสียดสีอะไรเงี้ยเอาไว้ป้ายเอาไว้ทำให้แบบเราไม่เกิดการเสียดสีระหว่างร่างกายกับตัวเสื้อผ้าของเราเนี่ยก็ช่วยได้เยอะมากๆทีเดียวนะครับ แล้วก็ต่อไปสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงก็คือ พวก category ประเภท ส่วนของการทำความสะอาดต่างๆนะครับก็คิดว่า ผู้หญิงหลายคน เพื่อนๆพี่ๆผู้หญิงนักวิ่งหลายคนก็น่าจะดูแลตัวเองกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็มาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผู้ชายที่ วิ่งละกันก็ รู้สึกว่ากลิ่นตัวกลิ่น อะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องตลกนะครับก็พกพวกแบบว่าทิชชู่เปียกนะครับผมสเปรย์ดับกลิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นดับกลิ่นกายนะครับสเปรย์แบบที่มันเป็นแบบ diffuser อะไรเงี้ยแล้วก็หรือว่าจะเป็นสเปรย์ดับกลิ่นปากอะไรเงี้ยแล้วก็พวก roll on แล้วก็อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆอะไรเงี้ยทั้งทำความสะอาดร่างกายทำความสะอาดรองเท้าอะไรต่างๆที่มันควรจะใช้อะไรเงี้ยก็ซื้อมาใช้บ้างนะครับเพราะว่าหนึ่งสมมุติว่า วิ่งมาสมมติเราไปวิ่งมาเจอโคลนเจออะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้าอุปกรณ์รองเท้าอะไรเงี้ยเราเปียกเราอะไรเงี้ยก็มีพวกน้ำยาทำความสะอาดเอาไว้พกไว้ติดตัวอะไรเงี้ย ก็ช่วยได้เนาะแบบอย่างน้อยเราก็เช็ด ก่อนซักอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องกลิ่นช่วยอะไรได้นะครับผมหรือว่า อย่างเป็นพวกทิชชู่เปียกสเปรย์ดับกลิ่นตัวอะไรเงี้ยก็พกไว้แล้วมันจะแบบ พอเรา long run เสร็จแล้วแบบตัวเปียกเหงื่อเยอะมากๆอะไรเงี้ย มันก็ส่งกลิ่นแบบอาจจะกวน รถเราหรือว่าอาจจะกวนแบบคนข้างๆเราที่เราไปด้วยต่อได้อะไรเงี้ยก็อย่างน้อยเรารักษาความสะอาดไว้1 step นะครับผมก็เป็นประโยชน์มากๆเลยแล้วก็ ถ้าใครไม่เชื่อลองไปใช้ดูนะครับเราจะรู้สึกดีมากขึ้นเวลาเราวิ่งเสร็จแล้วแบบหลังใช้เราจะแบบเรารู้สึกแบบสดชื่นมากขึ้นเรารู้สึกแบบไม่เหนอะหนะตัวอะไรเงี้ยก็ เอามาแนะนำกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ คิดออกพอดีตอนแบบนั่งอยู่ดึกๆอะไรเงี้ยก็อยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับผม ก็ถ้าคิดอะไรออกก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังแบบนี้อีกแหละนะครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับผมก็ happy วิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 27 นะครับ ก็ฝุ่นเหมือนสถานการณ์น่าจะ เริ่มดีขึ้นนะ วันนี้แบบเช็ค ฝุ่นค่าตอนนี้มัน100ต้นๆอะไรเงี้ย จาก week ที่แล้วมันแบบ100ปลายๆเลย ก็คิดว่าน่าจะได้ออกไปวิ่งสวนกันเร็วๆนี้นะครับ ก็ ภาวนา ฝุ่นกันครับ ให้ลดลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปวิ่งที่สวนกันนะครับ เอาละบ๊ายบาย เจอกัน